โปรตีนเจลลี่นะคะ รูปแบบใหม่เจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในไทยเลยค่ะ1ซองของเจลลี่นะคะ ให้โปรตีนถึง 13 กรัมเลยทุกคน โปรตีนถึง 13 กรัมเนี่ยเทียบเท่ากับไข่ไก่ประมาณ 3 ฟองเลยนะคะ ที่สำคัญคือเป็นโปรตีนที่อร่อยแล้วก็ทานง่ายมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ อร่อยมากๆจริงๆนะคะนี่เลยเป็นโปรตีนที่พี่อ้ำทำเองเลยนะคะ test สินค้าเองนะคะ หน่อยแล้วก็พี่อ้ำพี่เอ test สินค้ากันเองปรับสูตร พัฒนาสูตรจนมาได้เป็นโปรตีนเจลลี่เจ้าเดียวแล้วก็เจ้าแรกของไทยที่แบบว่าอร่อยมากๆจริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะแบบโปรตีนของเราเนี่ยช่วยได้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนาะแล้วกล้ามเนื้อก็จะได้ไปช่วยเบลอแล้วก็เผาผลาญไขมันนะคะ1ซองโปรตีนจุกๆ13 กรัมเลยค่ะทุกคนแนะนำเลยนะคะ